แทนลูกชายของทนงเกิดและเติบโตเป็นหนุ่มมากพอแล้วที่จะเข้าป่าไปเพียงลำพัง และวันนี้แทนก็ตั้งใจจะไปล่าหมูป่า เพื่อเอามาเป็นอาหารให้กับที่บ้าน เพราะทนงเองก็ชื่นชอบเนื้อหมูป่าเป็นอย่างมาก
เข้าป่าก็ระวังนะลูก ไปกลับไม่นอนค้างใช่ไหม
ครับพ่อ ไปล่าไม่นานก็คงกลับมา ผมรู้แหล่งของพวกมันแล้ว เราจะต้องได้กินหมูป่ากันอิ่มแน่ๆวันนี้
งั้นพ่อจะรอเนื้อหมูป่าจากเองนะ รีบไปเถอะ
เพื่อนคือคนที่ควรจะพึ่งพาและไว้ใจกันได้ในเวลาที่ลำบาก ไม่ใช่ผลักไสหรือทำร้ายกันในตอนที่แย่ที่สุด เพราะมันอาจจะเปลี่ยนจากมิตรภาพให้กลายเป็นความคับแค้นและเกลียดชังในที่สุด แทนเดินทางเข้าป่าที่คุ้นเคย ก่อนจะใช้มีดฟันไปตามหญ้ารกทึบที่เขานึกแปลกใจว่ามันขึ้นมาได้ยังไง หรือว่าเขากำลังจะหลงทาง แต่ด้วยเพราะยังมั่นใจอยู่ว่าเขาไม่น่าจะหลงป่าได้ง่ายๆ ก็ทำให้แทนตัดสินใจที่จะเดินทางตามเส้นทางที่เขาคิดว่าถูกต่อไป แต่เมื่อหญ้ารกทึบถูกฟันไป แทนก็ได้เจอกับหนองโคลนที่เขาไม่เคยพบเจอในป่ามาก่อน มีปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งดิ้นไปมาอยู่เหนือโคลน ทำเอาแทนตื่นเต้น เพราะไม่คิดว่าจะมีปลาตัวใหญ่อยู่ในโคลนอย่างนั้น เลยตัดสินใจจะปล่อยเรื่องหมูป่าไปก่อน และคิดที่จะลงไปในโคลนเพื่อจับปลาแทน เมื่อแทนก้าวลงไปในหนองโคลนก็ต้องตกตะลึงที่ได้เห็นว่าจากปลาตัวใหญ่ที่ดิ้นไปมา มันกลับค่อยๆกลายเป็นหัวและใบหน้าคนที่โผล่ขึ้นมาแทน และมันก็ไม่ใช่สิ่งที่แทนเคยเจอมาก่อน มันคือผีพรายไอ้ชาติที่อยู่กับโคลนตมนี่มาเนิ่นนาน รอคอยช่วงเวลานี้ให้เกิดขึ้นมาตลอดหลายสิบปี เวลาล่วงเลยเข้าสู่ใกล้ค่ำ ทนงรู้สึกไม่สบายใจที่ลูกชายหายเข้าป่าไปนานกว่าที่ควรเป็น ยิ่งเป็นครั้งแรกที่ลูกชายได้เข้าป่าไปคนเดียว ก็ยิ่งทำให้ทนงรู้สึกกังวลใจ จนตัดสินใจที่จะไม่รอเข้าไปหยิบข้าวของ และรีบออกเดินทางเข้าป่าเพื่อตามหาลูกชายด้วยความเป็นห่วงสุดใจ ทนงเดินทางไปตามเส้นทางที่คิดว่าลูกชายของเขาจะเดินทางเข้ามา กระทั่งได้เห็นร่องรอยหญ้าที่ถูกตัดฟันให้เตียน ทนงก็รีบเร่งฝีเท้าตามรอยไปอย่างรวดเร็ว จนได้เจอกับข้าวของของลูกชาย ที่ถูกถอนและวางเอาไว้อย่างดี ใกล้ๆกับหนองโคลนที่เขาไม่คิดเลยว่า ในชีวิตนี้จะได้เจอมันอีกครั้งหนึ่ง ในความทรงจำที่ผ่านมาหลายสิบปี ทนงคงลืมไปแล้วว่าเขาเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อว่าชาติ ทั้งสองเป็นเกลอที่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กๆและมักจะเข้าป่ามาล่าสัตว์ด้วยกันเสมอ กระทั่งวันหนึ่งที่ทั้งสองกำลังวิ่งไล่หมูป่า ทนงได้วิ่งนำหน้าชาติมาไกล และเข้าใกล้หมูป่าจนเกือบจะจับตัวได้แล้ว แต่ก็ต้องพลาดท่า แม้ว่าหมูป่าจะได้รับบาดเจ็บแต่ก็รอดไปได้ แต่ทนงกับฝ่าพงหญ้าและตกไปในหนองโคลน เมื่อชาติวิ่งตามมาก็เห็นว่าเพื่อนกำลังเดือดร้อน ก็ตัดสินใจคิดหาทางที่จะช่วยเพื่อนรัก ชาติเอาเชือกผูกติดกับต้นไม้ต้นใหญ่ที่บริเวณนั้น ก่อนจะหย่อนตัวเองลงไปในหนองโคลน และให้ทนงปีนตัวเขาขึ้นไป แต่ในตอนนั้นเองที่ทนงไม่ได้ระวัง เท้าของทนงได้ถีบเข้าไปที่หน้าของชาติอย่างแรง จนชาติหมดสติและค่อยๆจมหายลงไปในหนองโคลน เมื่อทนงได้เห็นอย่างนั้นก็รีบดึงเชือกเพื่อหวังจะช่วยชาติ แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายเกินไปแล้ว ด้วยความกลัวทนงจึงรีบวิ่งหนีอย่างคนขี้ขลาด และบอกกับทุกคนว่าคลาดกับชาติ และชาติก็หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าแห่งนี้ ความทรงจำทุกอย่างค่อยๆฟื้นคืนกลับมา ก่อนที่ร่างของแทนจะค่อยๆลอยขึ้นจากหนองโคลน เป็นร่างที่ไร้ซึ่งสติและยังมีลมหายใจ แต่ก็ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของโคลนจะเปื้อนตามเนื้อตัว ผีพรายไอชาติเป็นคนอุ้มขึ้นมา ก่อนจะหัวเราะเสียงดังด้วยความสะใจ ที่ในที่สุดวันที่เขาจะได้ล้างแค้นก็มาถึง
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่กูจะได้สางแค้นกับมึงไอ้ทนง มึงเลือกเอา ชีวิตมึง หรือชีวิตลูกมึง
ธนงตกใจกับสิ่งที่ผีพรายไอชาติพูดออกมาเป็นอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นถ้ามองในความเป็นจริงการเลือกชีวิตของใครสักคนอาจจะไม่ใช่เรื่องยากหากว่าใครคนนั้นไม่ใช่ธนง ชายที่เคยเห็นแก่ตัว และรักแต่ชีวิตของตัวเอง จนทิ้งได้แม้กระทั่งเพื่อนที่เป็นคนช่วยชีวิตของเขาเอาไว้
ข้าขอร้องละไอ้ชาติปล่อยลูกข้าไปเถอะ ลูกข้ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลยระหว่างเอ็งกับข้าปล่อยลูกข้าไปเถอะ ก็เพราะว่ามันไม่รู้นี่แหละถึงต้องทำให้รู้ เอ็งจะได้เข้าใจความเจ็บปวดทั้งหมดที่ข้าต้องจากลูกเมียไป ไม่อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำลูกข้าเลยปล่อยมันไปเถอะ อย่าได้ทำแบบนั้นเลย อย่าเลยข้าขอร้อง ให้เราสองพ่อลูกอยู่ด้วยกันเถอะ หายใจไม่ออก ตอนกูจะตาย กูก็หายใจไม่ออกแบบนี้นั่นแหละ ปล่อยข้า ปล่อยข้าไปเถอะ กูบอกให้มึงเลือกไม่ชีวิตมึงก็ชีวิตมัน เลือก ละลูกข้า ไว้ชีวิตลูกของข้า
สุดท้ายธนงก็ได้เลือกที่จะขอให้ผีพรายไอชาติไว้ชีวิตแทนลูกชายของตัวเอง ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผีพรายไอชาติพอใจเป็นอย่างมาก ร่างของแทนที่ยังไร้สติค่อยๆกลับคืนสู่พื้นดินอย่างช้าๆธนงเองที่หลุดจากมือของผีพรายไอชาติก็รีบเข้าไปกอดลูกชายที่รักดังดวงใจเอาไว้แน่นพร้อมกับร้องไห้โฮออกมาด้วยความเสียใจ
ถ้าลูกพ่อ พ่อขอโทษ ขอโทษนะลูกขอโทษ พ่อขอให้เองมีชีวิตที่มีความสุข โดยที่ไม่มีพ่อ หมดเวลาคล่ำครวญแล้ว เองควรลงไปอยู่ในหนองโคลนตมแทนข้า แทนลูกชายเอง ไม่มีใครที่สมควรไปมากกว่าเองอีกแล้ว
ทนงจำใจถอนกอดจากร่างของลูกชายที่ยังไร้สติและลุกขึ้นอย่างช้าๆเดินไปที่หนองโคลนซึ่งเขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะกลายมาเป็นสถานที่สุดท้ายที่เขาจะต้องมาหมดลมหายใจที่นี่ ไม่รู้ว่าวันเวลาผ่านไปนานแค่ไหน แทนตื่นขึ้นด้วยความงุนงง ครั้งสุดท้ายเขาจำได้ว่าตัวเองจมลงไปในหนองโคลนเพราะบางสิ่งที่น่ากลัวปรากฏตัวขึ้น เมื่อหันไปมองที่หนองโคลน ความเสียใจตกใจและความเจ็บปวดก็พรั่งพรูออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว กรรมชั่วอย่าได้คิดว่ากระทำลงไปแล้วมันจะไม่คืนสนองไม่ว่าช้าหรือเร็วมันจะติดตามเราไปทุกที่ เมื่อนั้นก็จะมีแต่เราผู้เคยกระทำชั่วจะได้รู้ดีที่สุดว่าเราสมควรได้รับการสนองคืนนั้นหรือไม่